ค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมพี่น้อง FC ทางช่องกันด้วยนะคะ สวัสดีวันพุธที่ 11 มิถุนายน 2568 นะคะ วันนี้ที่บ้านของเราฝนตกค่ะพี่น้อง FC วันนี้ตกแต่เช้าเลยนะคะเนี่ย ที่บ้านของพี่น้อง FC ฝนตกกันบ้างไหมคะ ที่บ้านของเรานี่ตกทุกวันเลยค่ะพี่น้อง FC บางวันมันก็ ตกช่วงเย็นนะคะ ส่วนมากมันจะตกช่วงเย็นมากกว่านะคะ ก็ มีวันนี้นะคะพี่น้อง FC ที่มาตกตอนเช้านะคะ ส่วนมากชอบตกตอนช่วงเย็นนะคะ แต่วันนี้ตกตอนเช้าเลยนะคะ ตอนนี้มันก็ประมาณ10:30นะคะ บรรยากาศยามฝนตกนะคะ แล้วก็เข้าสู่หน้าฝนกันแล้วเนาะพี่น้อง FC ก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ออกฝนก็ให้มี เสื้อกันฝนมีร่มกางกันไว้เนาะพี่น้อง FC นี่ถ้าออกไปจับปูหน้าบ้านนะคะ ได้ หลายตัวเลยนะพี่น้อง FC แต่มันขี้เกียจออกไปจับค่ะนะคะ ถ้านึกอยากกินปูนี่ก็เดินนะคะ ถือไอ้ <coughs> กระถางน้ำนะคะ ไปใบหนึ่งนะคะพี่น้อง FC เดินไปนะคะเนี่ย เดินไปเลาะตามหัวคะนานะคะ ปูออกจากรูเต็มเลยนะคะ ถ้านึกอยากกินก็เดินออกไปก็ได้ค่ะปูนะคะ ใน วันนี้เนาะพี่น้อง FC ก็มีแนวทางดีๆมาฝากน้อง FC นะคะ ก็จะเป็นแนวทาง ดับล่างนะคะ ดับล่างอย่างเดียวนะคะ ดับ ตรงๆนะคะ20 คู่นะคะ ก็ลองเอาไปเป็นแนวทางในการตัดชุดดับ เลขข้างล่างออกดูได้นะคะพี่น้อง FC เพราะว่า งวดนี้ก็จะเป็นงวดที่ 4 นะคะ ที่เราได้นำแนวทางดับล่างนะคะ เอามาลง ดูให้พี่น้อง FC ทางช่องนะคะ ดูเป็นแนวทางนะคะ3 งวดที่ผ่านมาก็ดับเอาอยู่นะคะ ยังไม่หลุดยังไม่พลาดนะคะ ยังดับเอาอยู่ค่ะนะคะ งวดนี้ก็เป็นงวดที่ 4 นะคะ ก็ดูเป็นแนวทางกันไปเนาะพี่น้อง FC แนวทางดับล่างตรงๆนะคะ ดับชนเด่นก็ให้เลือกเด่นกันไว้ก่อนนะคะ เพราะว่า เลขดับก็สามารถที่จะมาได้นะคะ ดับชนเด่นให้เลือกเด่นกันไว้เลยนะคะ ค่ะแนวทางดับล่างตรงๆนะคะพี่น้อง FC งวดที่ผ่านมาก็ดับเอาอยู่ค่ะ <coughs> ก็มีทั้งหมด 20 คู่นะคะดับล่างตรงๆนะคะ 20 คู่ ก็ดูเป็นแนวทางกันไปเนาะพี่น้อง FC เพราะว่างวดที่ผ่านมาก็ดับเอาอยู่จริงนะคะ สองตัวล่างงวดที่ผ่านมาเลขออก20นะคะ แนวทางดับล่างนะคะ ดับตัวตรงๆเท่านั้นนะคะตัวกลับไม่ดับนะคะ อันนี้ก็ไม่มีเนาะ20ไม่มีเลยนะคะ เดี๋ยวดูของงวดวันที่16 มิถุนายน 2568 นะคะ มี33 46 59 62 75 88 91 04 17 20 44 55 77 99 11 22 23 27 15และ35นะคะ อันนี้คือแนวทางดับล่างนะคะดับตัวตรงๆนะคะ ดับชนเด่นก็ให้เลือกเด่นกันไปนะคะ เดี๋ยวแนวทาง <coughs> ต่อไปเนาะพี่น้อง FC เดี๋ยวเราจะมาลงแนวทาง เลขไม่มาด้วยกันนะคะ เลขไม่มาด้วยกันงวดที่ผ่านมาก็ผ่านนะคะก็ มันก็ไม่จับคู่มาด้วยกันเนาะใน10 หน่วยนะคะ ใครที่ยังไม่มีแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะพี่น้อง FC ก็ อย่างเลขล็อกตามวันนะคะ เลขล็อกตามวันเนาะพี่น้อง FC เนี่ยเอาไปเป็นแนวทางได้ทุกงวดนะคะเลขออกวันไหนก็ให้ดู ช่องวันนั้นเลยนะคะ อย่างงวดที่ผ่านมาเลขมันออกตรงกับวันอาทิตย์นะคะ เลขล็อกก็เข้านะคะ3ตัวท้ายรางวัลที่1เลยนะคะ 3 5 2นะคะ เลขล็อกนี่ไม่ผิดหวังค่ะพี่น้อง FC ใช้กันได้ตลอดนะคะ ต่อเนื่องเลยนะคะ อย่างงวดวันที่ 16 มิถุนายนนี้นะคะ เลขมันออกตรงกับวันจันทร์เนาะเลขออกตรงกับวันจันทร์นะคะ เราก็ดูในช่องวันจันทร์เลยนะคะ เลข 7 ตัวที่อยู่ในช่องวันจันทร์นี้นะคะ พี่น้อง FC ลองจับคู่นะคะ จับคู่ชุด2ตัวนะคะ ให้มันครบกันทุกคู่นะคะ แล้วก็เอาแนวทางชุดดับไปกลับบนล่างนะคะ หรือพี่น้อง FC ท่านใดที่มีแนวทางดับไปกลับบนล่างเพิ่มเติมก็ลองเอามาตัดออกนะคะ ตัวเลขมันจะได้เหลือน้อยคู่นะคะเลขวิ่งของแม่ลอยเนาะพี่น้อง FC เลขวิ่งของแม่ลอยนะคะงวดนี้เนาะแม่ลอยแกให้1กับ6มานะคะ เนี่ยสถิติของปี68นะคะ แม่ลอยของปี68เนาะมันหลุดไป2งวดนะคะหลุดไป2งวดนะคะ ก็ยังถือว่ายังเดินดีเข้าดีมากกว่าหลุดนะคะ แล้วก็อย่างงวดที่ผ่านมาเนาะ5กับ7นะคะ เลขก็ออกนะคะเนี่ย5มันก็มา5 2มาหลัก10นะคะ10บนนะคะแต่ส่วนมากเลขวิ่งของแม่ลอยเนาะพี่น้อง FC มันจะขึ้นข้างบนมากกว่าลงล่างนะคะ ขึ้นบนมากกว่าลงล่าง1กับ6 1กับ6 2ตัวนี้นะคะ1เด่นนะคะพี่น้อง FC 1เด่นมากกว่า6เลยนะคะ6ไม่เด่นนะคะ1เด่นนะคะ แล้วเราให้แนวทางเลขวิ่งนะคะ บนตัวเดียวคือ9นะคะ ส่วนข้างล่างเราให้4กับ0ไปเนาะพี่น้อง FC ก็ลองนำ9เอามาจับคู่กับ1ดูได้นะคะ9 9 1นะคะ9 1 9 6ก็ได้ค่ะนะคะ ได้หมดนะคะหรือจะเป็น41 46นะคะ01 06เนาะพี่น้อง FC ลองดูค่ะอ่ะคลิปนี้ก็ฝากกันไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะพี่น้อง FC ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจนุ้ยรับทรัพย์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ